พาณิชย์เร่งชาวนาขึ้นทะเบียนรับไร่ละ หนึ่งพัน บ่เกิน สิบ ไร่ พาณิชย์เผยซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกิน สิบ ไร่ ชี้จะชดเชยนาปังเป็นครั้งสุดท้ายในรอบปีการผลิตหน้า ยันเป้ารัฐบาลเน้นลดการอุดหนุน ยกระดับสร้างมูลค่าเพิ่ม กรมการค้าภายในเร่งให้ชาวนาขึ้นทะเบียนพร้อมเสนอเข้าที่ประชุมครม.เร็วๆนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กะเป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์พี่น้อง พาณิชย์เร่งซอยเหลือชาวนาขึ้นทะเบียนรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกิน ยี่สิบ ไร่พี่น้อง เพิ่นเมื่อวานนี่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนปขครั้งที่ หนึ่งทับหกแปด ซึ่งมีมติแนวทางซอยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังคือจ่ายชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทโดยตรงครัวเรือนละบ่เกิน สิบ ไร่วงเงินงบประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทกรมการค้าภายในเร่งให้ชาวนาไปขึ้นทะเบียนพร้อมเสนอเข้าที่ประชุมครม.เร็วๆนี้พี่น้องเกษตรกรที่บ่ทันลงทะเบียนกะฟ้าวๆไปลงทะเบียนเด้อพี่น้องเพื่อได้รับสิทธิ์นำเพิ่นอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่กำลังปลูกข้าวนาปังอยู่พี่น้องมาบ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องมามื้อนี้มารายงานราคากลางข้าวเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่ามีราคาจังหวัดใดเท่าใดปะไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง กรุงเทพมหานครข้าวเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาท กาญจนบุรีมื้อนี้ปรับลดลงเหลืออยู่ตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็ปรับลดลงจากวันพุธ หนึ่งร้อย บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรามื้อนี้ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ชัยนาทมื้อนี้ หก พันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน นครนายก เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน นครปฐมมื้อนี้ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตัน ปทุมธานีมื้อนี้ราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน เพชรบุรีราคา เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ราคาก็ยังคงที่ ส่วนลพบุรีมื้อนี้ราคาคงที่ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทก็ราคายังคงที่อยู่พี่น้อง สุพรรณบุรีมื้อนี้ราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน อยุธยามื้อนี้ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ราคายังคงที่พี่น้อง ราชบุรีมื้อนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน กำแพงเพชรกะราคาคงที่ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ราคา หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน นครสวรรค์ปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทต่อตัน อยู่ที่ราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลกมื้อนี้ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง มาต่อที่เพชรบูรณ์มื้อนี้ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย ก็ราคายังคงที่พี่น้อง อุตรดิตถ์มื้อนี้ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน นครศรีธรรมราช หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อตัน ราคายังคงที่พี่น้อง นี่เป็นราคาข้าวเจ้านาปรัง ข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง ราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยพี่น้อง มาต่อที่ข้าวเจ้าเปลือกเจ้าหอมมะลิปี หกเจ็ดทับหกแปด พี่น้อง บุรีรัมย์กะราคาคงที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท นครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ราคาคงที่ ร้อยเอ็ดกะคงที่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ขยับขึ้นเล็กน้อย หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ยโสธรมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันกะราคาคงที่ อุดรธานีมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ราคายังคงที่ อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ราคายังคือเก่าพี่น้อง ศรีสะเกษมื้อนี้กะราคาคงที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน สุรินทร์มื้อนี้ขยับขึ้นเล็กน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน นี่เป็นข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด ความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง มาต่อที่ข้าวหอมปทุมธานีมื้อนี้กรุงเทพมหานครก็รับซื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคายังนิ่งอยู่พี่น้อง ชัยนาทมื้อนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคายังคงที่ สิงห์บุรี หนึ่งหม มื่นสองพันสี่ร้อย บาท ราคาคงที่นี่เป็นข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวกขหกข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอนแก่นราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตัน อุดรธานีมื้อนี้ราคาคงที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อตัน นี่เป็นข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ช่วงนี้ก็หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดกะ ที่ปลูกข้าวนาปรังอยู่เพิ่นก็เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวกันแล้วเนาะพี่น้อง บางพื้นที่กะยังอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันเก็บเกี่ยว นาแปลงนี่เป็นนาอยู่อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง อยู่แถวอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกพี่น้อง เพิ่นกะเฮ็ดข้าวนาปรังอยู่พี่น้อง เพิ่นมีแหล่งน้ำเนาะ คาดการณ์ว่าแปลงนี้จะเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณปลายปลายเมษาพี่น้อง เอ้า กะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวนาปีข้าวนาปรัง และกับพี่น้องชาวไร่มันที่ราคาพืชผลทางการเกษตรปีนี้ก็ถือว่าย่ำแย่พี่น้อง ตกต่ำขนาดพี่น้อง เอ้า ก็เป็นกำลังใจให้ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนเด้อครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ